กิจกรรมแจกกว่างนะครับ ตัวนี้แจก ถ้าครบ คลิปนี้นะครับ ถ้าครบ ยี่สิบ คอมเมนต์นะครับ ผมจะสุ่มแจกตัวนี้นะครับ ตัวนี้งามจริงๆนะครับ ขอ ยี่สิบ คอมเมนต์นะครับ ครบตอนไหนผมก็จะสุ่มตอนนั้นนะครับ นี่นะครับ งามจริงๆนะครับตัวนี้ หัวเต็มหมดนะครับ นี่นะครับ หัวเต็มหมดนะครับ ยาวๆงามๆเลยนะครับ ขอ ยี่สิบ คอมเมนต์นะครับ จะสุ่มแจกตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ขอ ยี่สิบ คอมเมนต์นะครับ ถ้าครบเมื่อใดผมจะสุ่มแจกนะครับ มันสวยจริงๆนะครับตัวนี้ นี่นะครับ ขอ ยี่สิบ คอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวผมจะสุ่มแจกในคอมเมนต์นะครับ ต่างจังหวัดมีค่าส่งอยู่ เจ็ดสิบ บาทนะครับ นี่นะครับ มันสวยจริงๆนะครับตัวนี้